ก็บอกข้าวหลามก็บอกน้ำเหนียวของเขาโอ้โห อยากได้ตอนหนูเหนียวจังเลย มาครับในเมื่อมีคนขอนะครับ สุขาวดีอเวจีนะครับ เป็นตัวยูซึริฮะตัวนี้ แต่ว่าพอดีผมไปคุยๆแล้วผมก็ไปเจอกาบิมารุกับอาไซมอนนะครับ ก็เลยเอามารวมกันตรงนี้ซะเลยนะครับ ไหนๆก็เป็นเรื่องเดียวกันแล้วแต่คนละลายนะ อันนี้เป็นลาย DXF อยู่ตัวเดียวนะครับ ส่วน 2 ตัวที่เหลือเนี่ยเป็น Vibration Star นะครับ แต่ไม่มีปัญหาเอามาไม่ให้ยูซุริฮะเหงาแค่นั้นแหละ <laughs> มาครับต่อเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมโอ้โหอยากดู gabimaru กูขอดูก่อนเลยไอ้เหี้ยแม่งโคตรเท่เท่จัดเลยเฮ้ยชุดนินจาขาดขาดๆทำไมมันเท่จังวะกูงงไอ้หัวขาวนี่มันยืนโง่ๆแต่มันเท่จังอะถ้ากูยืนท่านี้มั่งกูคงเออดู <laughs> เฮ้ยชอบชอบชอบมาต่อมาเป็นไอ้พ่อหนุ่มตาบอดคนนี้นะครับผม เอ๊นี่ เป็นไง เท่ๆเย้ดอแล้วก็ดาบนะครับ ดาบเขาสีขาวนะทุกคนเย้ชุดสีขาวลาวโฮไงชุดผู้คุมนักโทษ เย้ดอก็เท่อ้ายเท่หมอนี่ก็เท่ไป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 ผู้ชายเสร็จแล้วผู้หญิงแล้วกัน <laughs> น้องยูซุริฮะนะครับผมโอ้ น่า รักยิ้มกุ้มกิ่มเฮ้ยชุดดีชุดดี ถือว่าไม่ผิดหวังเลย ว้าว โอ้ข้างๆก็ดี ว้าว very good very good like to the chow เว้ยการโทษ ข้างไหนก็ดีไปหมดกูจะบ้า อันนี้ก็กระบอกน้ำเหนียวของเขานะครับ <laughs> กระบอกข้าวหลามกระบอกน้ำเหนียวของเขาโอ้โห อยากได้ตอนหนูเหนียวจังเลย <laughs> มีฟิกตอนเหนียวเหนียวไว้นะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปของยูซิริฮะนะครับ แต่ว่าอีก 2 ตัวนั้นแถมๆนะครับแต่ถามว่าเท่ไหมเท่ gabimaru แม่งเท่จัดเลยขนาดไม่มีดาบไม่มีหาเลยเท่เฉยงงๆส่วนใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกนะครับผม คอมเมนต์มานะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับ อาจจะช้าหน่อยช่วงนี้งานเยอะนะครับ อาจจะอ่านคอมเมนต์ช้าอาจจะรีวิวช้าหน่อยนะ ต้องขอประทานอภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะ